สวัสดีค่ะสวนธนภัทรสกลนครค่ะ ตัวนี้ไผ่ยักษ์น่านนะคะ เป็นชุดกิ่งตอนชำถุงค่ะ สังเกตใบของเขา สมบูรณ์นะคะ ใบยัง แทงยอดออกมาใหม่เรื่อยๆเลยนะคะ ชุดนี้เริ่มเห็นมีรากอากาศแล้วนะคะ สังเกตถึงการเจริญเติบโต ตัวนี้เป็นรากอากาศของเขาค่ะ ทะลุออกมาจากรูของถุงนะคะ ที่เป็นถุงชำของเรา ต้นพันธุ์สวยๆเลยค่ะสำหรับไผ่ยักษ์น่านเป็นไผ่ที่ปลูก ใช้ลำนะคะ หน่อทานได้ค่ะ ตัวนี้เป็นไผ่ลำใหญ่นะคะลำตรงต้นสวยค่ะ เนื้อไม้ที่แข็งแรงอีกหนึ่งสายพันธุ์เลยนะคะสำหรับไผ่ยักษ์น่านตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่ การขยายพันธุ์ ค่อนข้างยากนะคะสำหรับทางสวนถือว่าตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ทำค่อนข้างยากเลย ตัวนี้ต้อง เปอร์เซ็นต์ที่จะรอดสูงก็คือการ ตอนกิ่ง รากเดินดีนำมาชำถุงค่ะ ทางสวนลองวิธีการ เอากิ่งที่มีรากอากาศนะคะ มาชำลงถุงเลย เปอร์เซ็นต์ที่เขายุบตายก็คือมีสูงมากค่ะสำหรับไผ่ยักษ์น่าน และก็ต้นพันธุ์การขุดเหง้าชำถุงนะคะ ตัวนี้ก็ เปอร์เซ็นต์รอดก็ มีโอกาสที่เปอร์เซ็นต์เขายุบตายเยอะกว่าเปอร์เซ็นต์รอด นะคะ ไผ่ยักษ์น่านสวนธนภัทรสกลนครค่ะ